ครับ เว้นจากงานเทศน์ ก็มางานบวชเลยครับ ไม่ได้พักผ่อนกันแล้วแต่เรางานเยอะจัง ครับตาน้อยพาไปครับพาไปอันนี้พาไปงานดูงานบวชกันอีกแล้วครับ อ้าวมันมัน